เคยเห็น เค ที เอ็ม ไหมเนี่ยนี่นี่
อ่า
เค ที เอ็ม เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยนะ
มอไซค์ เค ที เอ็ม
เออ
อืม
มันจะเป็นสีส้มๆป่ะ
ครับ
เออสายเนี้ยอยู่ในรถอ่ะ
อยู่ในรถยนต์
เออไปดูไหม
อ่า
ไปดูหน่อยป่ะ
เป็นไปได้
นี่ วีโก้
นี่มึงฟังลูกค้าเขาผิดหรือเปล่า
ใช่ วีโก้สีช่วงล่างแบบ เค ที เอ็ม เลย
อ่า
อ่าเป็นสีส้มเลย อ่าสีส้มอันนี้เป็นสีเฉพาะเลยนะ
อ่า
บอกแล้วว่าเป็นสีแบบกันสนิมแบบสีส้ม
อืมอืม
อ่าค่อนข้างที่จะออกแปลกตาหน่อย
คืออารมณ์เดียวกับมอไซค์ เค ที เอ็ม ที่เขาเรียกว่าเฟรม
อ่าเฟรม
เฟรมจะเป็นสีส้ม
ใช่ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ body เนี่ยจะเป็นสีขาวแซมแซม
แต่อันนี้เราตั้งชื่อขึ้นมาเองนะแต่ลูกค้าเขาเป็นอาจจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ว่ากันอีกทีนึงเขาต้องการสีส้มแบบนี้แล้วก็เป็นเพลาสี
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
บอล
อ่า
อ่าแล้วก็รถเป็นสีขาว
โอ้ย
อ่าทำ restore แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า
คันนี้อ่ะขอเจาะลึกหน่อย คันนี้ถ้าดูจากด้านข้างแล้ว
มา
ก็คือรถวีโก้หัวเดียว
เป็นรถวีโก้หัวเดียวอันนี้เป็นการวางคานแล้ว
ครับ
เป็นเรียกว่า coilover โช้คสี่ต้นเลย
ขอโชว์เออเออ
อ่าเป็นรถลิงก์
อ่าอ่า
อ่าอันนี้ถือว่าสุดนะ
เอ้ยจริงๆ ถ้าหลับหลับตาเนี่ยเรามองอย่างหนึ่งอ่ะก็คือเป็น เค ที เอ็ม ใส่โช้คคิง
โอ้โห
ฮะ
สุดคือถ้าเป็นก็สุดในรุ่นแล้วกัน
เออแต่คันนี้ก็เป็นโช้คกับสปริงเป็นคิงด้วยนะ
อ่า ใช่เป็นคิงด้วย
ใช่ไหมคิงด้วย
นี่
นี่โอ้โห ดูดิ
มาให้ดูรายละเอียดว่าคันนี้ทำแบบแบบตัวถังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการอุดรูห้องเครื่อง
นี่ ครับ
อ่ามีการทำสีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีการถอดอะไรทั้งหมดเขาเรียกว่าเอาง่ายๆคือปิ้งกระดองแหละ
อืม อ่า ใช่
ถ้าเป็นรถเก๋งเขาเรียกปิ้งกระดองอ่า
body ช่วงล่างนะแล้วก็แต่ใน
บอดี้ช่วงล่าง
step เครื่องอ่ะลูกค้าทำมาแล้วเนาะ
ลูกค้าทำมาแล้วเครื่องใช่ครับก็จะอ่า
ลูกค้าทำมาแล้ว ก็ วันนี้มาอัปเดตให้ดูหน่อย เพราะว่าต่างคนต่างอาจจะยังไม่เข้าใจว่า เฮ้ยเชสซีส้มมันคือรถอะไร
ใช่ครับ
แล้ว body ขาวกับเชสซีส้มมันเป็นยังไง วันนี้ออกมาแล้วในรูปแบบสไตล์วีโก้
นี่
เค ที เอ็มบ้าน
อ่ะ หล่อๆเลย
ในส่วนด้านหลังเนี่ยโอ้โหคือถ้านอนแบบเนี้ย นอนมองแบบเนี้ยมันความรู้สึกว่า เฮ้ย นี่เรานอนประกอบรถบังคับอยู่หรือเปล่า
ใช่คือพูดในเห็นในภาพอาจจะยังมองภาพไม่ออกนะแต่ถ้าเกิดเจอคันนี้ลองมานั่งแบบท่านี้มองดูใต้ท้อง
ครับ อืม คือแบบ
โอ้โหมันมาทั้งขาวทั้งสีส้มทั้งสีบอล
ครับ อืม
ดูรายละเอียดแบบมองแล้วสะอาดตามากอ่ะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมมองแล้วแบบถ้ามันยังไม่ได้ลุยนะสะอาดสวยมาก
ใช่ แล้วก็อุปกรณ์ของแต่ละอย่างแต่ของคันนี้ที่แต่ละอย่างที่ที่ที่ทำมาเนี่ย อย่างเช่น อย่างนี้เขาเรียก four link
โฟลิง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
four link ประกอบไปด้วยพวกโช้คคิง พวก bump stop เนี่ย
อ่า
โอ้โห ดูดิ มันเนียนตา มันละเอียด มันแบบ
ใช่
อันนี้แหละคือเป็นรายละเอียดอีกหนึ่งอย่างที่บอกว่าเป็น guideline ที่คนที่มองว่าเชสซีอยากเปลี่ยนแนวทางไม่อยากได้สีดำ
อ่า ใช่
วันนี้ทำให้เห็นแล้ว
ใช่
เราใช้คำว่าคันแรกของเราดีกว่า
คันแรกเลยสีนี้
คันแรก
แต่ถ้าคันไหนคันไหนอยากได้สีแปลกกว่านี้จัดให้นะ
ใช่ อยากได้รถสีน้ำเงินเชสซีสีส้มเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ได้ครับ
<laughs> ได้
สีมันมีอยู่แล้วไม่มีปัญหาเลย
ได้
เดี๋ยวเราจัดให้
สเต็ปถ้าสเต็ปมอนสเตอร์หรือสเต็ปโชว์อะมาจัดให้ครับ
ก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวอีกสักอีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อีกสักหน่อยนึง
นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆในเรื่อง body แล้วก็ขัดสีเก็บงานพวกนี้ก็จะสวยละ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ อ่าครับเพราะมันจะมีพวกเขาเรียกว่าเอ่อ side rail มี roll bar
ใช่
เราต้องอาจจะเก็บรายละเอียดนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆครับ
อืม นะครับทำรถแต่ละคันเนี่ยมันใช้เวลาแล้วก็จินตนาการต้องได้ด้วยนะ
ใช่
<laughs> คันนี้เพิ่งเห็นภาพจากรถตัวเองที่ทำมาแล้วก็เห็นว่ามันออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้
ใช่ครับ
ไป เดี๋ยวไปชมขั้นตอนต่อไปกันครับ